เจ้าของมันลุกปุ๊บมันเอาปั๊บเลยเว้ย
ปนิ่นเหรอ
ไม่ไปไปนี่เลย ของไหมของของพี่ไหม
ไปคุณเงียบไป
ของของพี่ของพี่
พี่บัตร เอาแล้วครับนี่ ดู action คันนะครับ บัตรโดนโดนอีกแล้ว สายหวานครับ บัตรได้เยอะนะครับโอ้โห action คันสวยงาม ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆนะนะที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ วันนี้พามาตกปลาหน้าดินปลาบ่อครับปลาบ่อช่างออก ก็เลย พอหายเหงานะครับช่วงเช้าไปตก หมายคลองมาไปที่คลองบางเซาหมายเดิมนะครับ เงียบทั้งวันเลยนะครับแห้วครับพูดตรงๆว่าแห้วครับก็เลยคันมือครับ ยังไงก็ต้องมาจัดซะหน่อยก็เลยแวะมาบ่อ ยังไงก็จะเพิ่งเบื่อกันนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับคลิปนี้ ก็มาดูกันว่าจะมีแต้ม มีแต้มมาฝากพี่ๆนะๆกันหรือไม่นะครับ บ่ออยู่แถวๆในซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับ โอเคครับตามลุ้นไปด้วยกันครับคลิปนี้ ครับลงเบ็ดชุดแรกกันครับ
บอลเหมือนสนามรบ
นี่ คันอ่อนวัดได้เลย โดดแล้ว ยี่สก พี่พี่บัตร เอาแล้วครับนี่ ดู action คันนะครับ บัตรโดนโดนอีกแล้ว สายหวานครับ บัตรได้เยอะนะครับโอ้โห action คันสวยงาม
มันก็อีกหน่อยนึง ยังไปอยู่
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ตัวมันเล็กด้วย ตัวจะมีสามโลอ่ะดูทรงแล้ว
ยี่สกยี่สกแน่ครับได้อาการนี้
ฮะ จะได้เฮ็ดของดี
เยอะมันๆเลยครับบ่อนี้ยี่สกเยอะนะครับ
เดี๋ยวของผมอ่ะ เอาผมก็มี
นี่เราจะบอก ข้างหลัง
นี่ทำไมไม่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 กระโดดอ่ะ
มันเป็นบางตัว มันเป็นบางตัว
ไปนู่นแล้วครับ
ไม่เข้าเลยอ่ะ
มาแล้วแม่ไกลๆไง
มาแล้วครับ
มาแล้ว
มันเลยกินเลยดิ
สวิงสวิง
เพื่อนเมื่อกี้มันบินนึกว่ามัน
มาแล้วครับมาแล้วครับพี่บัตรเยอะนะครับ
ว่าผม
สายหวานครับ โดนของใหญ่ซะแล้วครับ
โดนแล้วเนี่ยโดนโดนแล้วเนี่ยรถโดนโดนโดนเอ็นเนี่ย
มันไปหมดแล้ว
ปลาไหนไหมปลาไหนไหม
ปลาอะไรครับยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่เห็นตัวเลย อุ้ย ยี่สก เจ้าเดิม เจ้าเดิมนะครับ ลงเองกินเองครับ นี่
เออ
เรียบร้อยเข้าสวิงแล้วครับ สวยงามนะครับ โอเคครับ เป็นตัวต่อไปครับ นี่ครับสภาพบ่อ นักตกปลาก็เยอะพอสมควรครับ
เจ้าของมันลุกปุ๊บมันเอาปั๊บเลยเว้ย
เองเกงของพี่ก็
ปลานิ่นป่ะ
ไม่ไปไปนี่เลย คอมไหมคอมมาส่งพี่ไหมเนี่ย
เนื้อปลานิ่นไปพุ่นเนื้อไปอีชบบ่
คอมคอมคอมพี่คอมพี่
ฮะ โอ้ย
ดึงแรง
เงียบไปนิดหน่อยเนาะ
มาอีกแต้มนะครับ พอได้ครับชมตัวต่อไปครับไซส์เผา
จะแทงหน่อยบ่ได้
ของพี่บัตรก็โดนนะครับเอาแล้ว แพ็คคู่แพ็คคู่
อันนี้ปลานิ่น ถูกแล้วนะ เมื่อแห้ง
แต่หมาไม่เอา
บ่ต้องทกแล้วมันติดแล้ว โอ้ใหญ่เลย
มาแล้วลอยมาแล้ว
ไม่รู้กัน มันจะมาอยู่แบบนี้
ไป
ฮะ
ไปก็โดนนะครับ
มาเหรอ น่าจะมีอยู่
สวยดีนะ
นี่มันตัวใหญ่อยู่ว่ะ
โดนนะครับ
อุ้ยเดี๋ยวอ่ะสุดยอดเลยว่ะบัตร
นินไซโบ ไซโบไซโบ เรียบร้อย
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวอ่ะ
อ่าลูกพี่หนูไม่ได้ได้แค่ตัวแรกเอง
ไม่รู้อะ
พี่ว่าสนใจกระเบียดตอนนี้ มันเร็วไปได้
บ่เอาใจใส่มันเครียดอ่ะ
อืม
บ่ทำงานเลย
โอ้ยอย่าน้อยใจมัน
น้อยใจ
เราเลย
มาดูของพี่บัตรนะครับแต้มนี้
ไม่ขาดพอดีเลย
ใสสวยเลยนะครับ ไซโบมาแล้วครับของพี่บัตรนะครับ ชมตัวต่อไปครับ
โอ้มึงจะบัก
ครับ
กินหมดเลยบน
ไปแล้ว
เลยกินหมดเลยกินหมดเลยชอบเลย ชอบเลยยิบยิบไม่ไม่รอดได้มันขันนวลอยู่เนี่ย
รอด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  โดนนะครับโดนนะครับ มาแล้วมาแล้ว
ทั้งที่มันลอยอยู่
ไม่ไม่ของพี่บากิน พี่บาก็กิน เอาละครับ เอาละครับวุ่นวายเลยครับ มาแล้วมาแล้วเอาเอาสวิง มาแล้วครับมาแล้วครับ อือหือ
ตักเลยตักเลย
อือหือ มันที่ของไง ของมองกระป๋อง ชงเองชงเองมาแล้ว อือหือ
แม็ก
เอาแล้วของผมเอาเหมือนกัน ผมก็เอาเหมือนกันครับ
นะเดี๋ยวเขาซื้อให้
เอาแล้ว
ไปเดี๋ยวเขาซื้อให้
เอาด้วยคน เอาด้วยคน ขอด้วยคน ขอด้วยคนครับ สามคันติดครับ
สามไม่ไปนี่มึง
สามคันติด
เอาหมดเลยเหรอ
สามคันติดครับตอนนี้
เกาะเข้าไปมั้งน่ะ
ไม่เกาะบ่เกาะ
นู่นเกาะไปนู่น
ใช่ปะ
ไม่เกาะ
ของเขาจุบอ่ะ
ไม่เกาะไม่เกาะ
ของเจ้า อ้าว
ไม่มันได้เกาะ
แล้ว โดนครับ
เกาะใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยมาทางทางขาวน่ะ
เกาะเกาะเกาะ
เออ
มาอยู่
ของของพี่
มันปิด
ตีต่อเลย
ว่าดึงนี้ไม่ใช่ปลานิลแล้ว
วันนี้
ปลานิลเฉยเลยเหรอ
อัน
โอ้
มันคล่องเนี่ย
ดึงนี้ไม่ใช่ปลานิลแล้ว
ต่างคนต่างได้อะ
ต่างคนต่างได้
เอา
โอ้อ้วนดีเลย
สวัสดียา
ตามมาครับ
โตมันก็ปุ่งเลย
ปลาเผาปลาเผา
มาแล้วครับผมผมก็มาเหมือนกันนะครับ ตามมาติดๆครับโอเคครับชมตัวต่อไปนะครับ เร็วพี่น้อง
หยุดแล้ว
อยู่อยู่อยู่ เอาอยู่ตัว
หมดหลอด
มือกู
หมดหลอด
หมดหลอด
โดนอยู่ไหมเนี่ย ปลายคันไปนะกดกดกดไปคันนั้นโดนเลย
หมดหลอด
แม็กที่ถามแม็กใกล้หน่อยแม็ก
ใครบ่ปล่อยไหม
แม็กข้ามทางมันแม็กปลาเนี่ยมันปลาข้ามขึ้นเลย ต้องการให้
เดี๋ยว
เรือมันกว้าง
แล้ว
อย่างนี้มันจะลอย
เรียบร้อย พอได้มันนะครับ พอหายคันนะครับหลังจากไปแห้วมาครับ
หาย
หลังจากไปแห้ง
ไปแห้วมานะครับวันนี้คันมือยังไงก็ต้องมาโดนนะครับโอเคครับ ชมตัวต่อไปนะครับ สุดยอดครับ พี่ไฟ ดูพี่ไฟเยอะนะครับหลังจาก เงียบไปพักใหญ่ครับ
แม็กของแม็กเอา
เอาของผมก็เอานะครับ
มันเกาะมันเกาะห้องผีไฟ
เอ้ย
ค่อยใส่ค่อยใส่สี
อะมันแลนไปเกาะ
ใช่เปล่า
เออ
ขอกัน
มันคล้องกันอยู่
ใช่เปล่า
เอาไว้นั่นแหละ
แมนแมนแมนเฮ้ย
แหนแลนไปเกาะเมื่อกี้นี่
แมนแมนเอ็นเอ็นมาเนี่ยเอ็นมาเนี่ยเอ็นเป๋มาเนี่ย
อีกแล้วครับ สายก่อนครับ โอ้ ไปนู่นแล้วสวิงสวิงสุด ดูนะครับยี่สก พี่ไผ่โดนนะครับวุ่นวายกันเลยครับตอนนี้ พันกันนะครับ เข้าเข้าแล้วครับ ชมตัวต่อไปนะครับ โอ้พี่พี่ไผ่เยอะครับ เอาแล้ว
ความเบ็ดเพิ่น ที่ไปความเบ็ดเพิ่น
อัดครับ <coughs> อัดครับอัด มาแล้วมาแล้ว ฝนก็มืดมาแล้วครับ นี่ยำ ยำครับยำยำครับ
บ่นะ โอ้ย ของมาเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาทั้งชุดเลยอ่ะ
เออยังว่าอยู่
มาแล้ว
ขนาดเป็นคนละแนววะเนี่ย
ยี่สกครับ
ไผ่มันตียังไงเนี่ยขนาดคนละแนวกันเลยเนี่ย
โซปนินได้แต่ไปยีสุก
โดนกองมาเลยเอาขึ้นเลยมึงอ่ะเห็นประกอบกันอยู่
ครับ เรียบร้อยครับขึ้นฝั่งแล้ว ถึงตัวต่อไปครับเอาแล้วแล้ว
สวัสดีครับ
โดนสองครับพี่บัตร พี่ไผ่ก็โดนนะครับฝั่งนู้น ตอนนี้วุ่นวายกันเลยครับ มาแล้วมาแล้วของพี่บัตรขึ้นน้ำแล้วครับ อือหือ
เอาของผมกระโดน
เอา ของรุ่นก็โดนครับ มาแล้ว
มันถือแต่ยังไงวะ
มาแล้ว มาดูของพี่ไผ่ต่อครับ
ก็ไอ้นี่ไอ้นั่นปลานิล
เอาเยอะ
โอเค
เอาพอใส่เหนียวปะ
ใส่เผาเอา
โอ้โดนอีกแล้วของรุ่นก็โดนนะครับ สุดยอดไปเลยครับฝนก็จะมานะครับ ฝนมืดมาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายกัน
นี่ เป็นไงครับ ไซส์สวยเลยครับยี่สก ตามหาที่คลองไม่เจอมาเจอมาเจออยู่นี่นะครับ <laughs> กินจัดครับยี่สก นี่เป็นไงกระโดดโชว์ นี่
พอเผาแล้วนี่
พอแล้ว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 
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วครับแต้มนี้ขึ้นมา ครับก็ได้เวลากลับแล้วนะครับพอสมควรนะครับ ก็ฝนมืดมาแล้วครับฝนจะตกโอเคครับปลาก็ได้พอไปย่างไปทำกินนะครับ ครับฝากเพื่อนๆพี่ๆนะนะที่เข้ามาใหม่ฝากยังไงก็กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ นี่ครับวันนี้ก็ลำลากันไปครับ สวัสดีครับเดี๋ยวให้ดูปลารวมนะครับ พอได้ไปย่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ได้สวยครับใส่ย่าง ห้าแต้มนะครับ แต่ยี่สกไม่ได้เอานะครับ ประมาณนี้เลยครับ เพื่อนพี่ๆนะนะถ้าว่างๆก็มาตกได้นะครับแถวซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับ สภาพบ่อก็จะประมาณนี้เลยครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ